สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องทีมชาติไทยของเราช่วงนี้นะครับทัวร์นาเมนต์เยอะเหลือเกินครับ เมื่อคืนเราก็ได้ดูฟุตบอล ชิงถ้วยนะครับถ้วยอาเซียนนะครับของทีมสโมสร ก็ได้พูดกันไป นิดหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมีการแข่งขันอีกคู่หนึ่งนะครับเย็นนี้อย่าพลาดนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด พบกับกงอันฮานอยนะครับที่บ้านของเวียดนามนั่นแหละครับแข่งกันเวลาทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ YouTube ของช่อง BG นะครับ BG Sport นะครับอีกช่องหนึ่งนะ YouTube ตัวนี้ก็สามารถติดตามกันได้ครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบพระคุณมุมมองต่างๆผมเชื่อว่านะครับ ไม่ว่าท่านเนี่ยจะอายุเท่าไหร่นะเป็นแฟนบอลรุ่นไหนก็ตามแต่นะ เป็นวัยรุ่นเป็นวัยทำงานหรือว่า เป็นคุณน้าคุณอานะครับที่มีอายุแล้วเนี่ยก็ต่างมีความรักทีมชาติไทยและมีมุมมองต่างๆนานาเนี่ย มากมายครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทุกคนมีมุมมองแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ดีครับว่าเยื่อใยการวิพากษ์วิจารณ์ก็ยังมี อาการอุ้มชูประคับประคองไปด้วย แล้วก็ในเหตุผลนี้นะครับสิ่งที่โค้ชมาซาฮาดะอิชิได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานก่อนเนี่ย หลายท่านคงจำได้ดีนะครับ ที่อิชิบอกว่าในวาระต่อไปในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาและต่อไปในช่วงปีหน้าเนี่ย ก่อนที่จะแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักก็คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย แล้วก็การคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบหน้า ซึ่งก็เหลือเวลาอีกพอสมควรครับอันนี้ผมข้ามนะผมไม่พูดเรื่อง AFF นะครับปลายปีนี้ ตรงนี้เป็นเรื่องฟุตบอลภูมิภาคซึ่งมันไม่เกี่ยวกับพัฒนาการ ที่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะกับทีมชาติไทย อิชิได้บอกว่าในระยะนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนทดลองทีม เพื่อที่จะปรับสภาพทีมชาติไทยแล้วให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่ๆขึ้นมา อันนี้นะถ้าพูดอีกมุมหนึ่ง นะครับมันไม่ใช่วิธีการที่ ทั่วไปนะครับสำหรับเฮดโค้ชที่ทำงานแต่ผมสนับสนุนเต็มที่ครับอยากให้อิชิทำงานแบบนี้นะครับซึ่งอิชิเองเขารับเงินเดือนนะครับรับรายได้ จากทางสมาคมในสัญญา2ปี นะครับเขาทำงานเกินเงินเดือนเขาจริง เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทีมชาติไทยอันนี้น่าชื่นชมอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่อิชิพูดในเมื่อวานก่อนเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ย มันจะออกไปในเชิงนโยบาย นะครับส่วนหนึ่งเลยเพื่อที่จะปรับสภาพทีมเพื่อจะให้บรรลุจุดประสงค์ นะครับในเป้าหมายของทีมชาติไทยที่จะมุ่งไปข้างหน้าอันนี้ผมเชื่อใจในโค้ชอิชิ ว่าเขามีวิสัยทัศน์มุมมองที่ถูกต้อง ว่าการก้าวสู่ระดับเอเชียระดับโลกเป็นอย่างไร แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ วิสัยทัศน์ส่วนนี้นะ มันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน นะครับกับ ประธานฝ่ายเทคนิคด้วย เพราะว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยมันหมายถึงรูปแบบการเล่นโค้ชนะครับวิธีการโค้ชแล้วก็การสร้างเยาวชน ทุกสิ่งทุกอย่างมันผูกพันกันหมดครับ รวมทั้ง อีกแง่มุมหนึ่งก็คือแง่มุมของครอบครัวฟุตบอลก็คือแฟนบอลทั้งหมด นะครับที่มีความคิดเห็นต่างๆวาระนี้เป็นวาระโอกาสนะครับที่ทุกคนจะได้แสดงความคิดเห็น นะครับโดยนะครับบนพื้นฐานของความใจความตั้งใจ ที่จะให้ทีมชาติไทยเนี่ย มีสีสันมีสิ่งที่ดีขึ้น ตรงนี้ครับเป็นวาระโอกาสแล้วครับถ้านอกทัวร์นาเมนต์แบบนี้เราพูดคุยกันได้ นะครับเสนอแนะต่างๆเนี่ยเราพูดคุยกันได้ครับแต่การพูดคุยเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันไม่เกิดขึ้นจะต้องไม่กดดัน จะต้องไม่ทำให้เกิดปัญหานะครับและสิ่งที่มันใหญ่กว่าความคิดเห็น ในสังคมประชาธิปไตยนะ ไอ้ที่มันใหญ่กว่าความคิดเห็นก็คือสิ่งที่เป็นหลัก ของวงการฟุตบอลไทยตอนนี้คือสมาคม แล้วก็เฮดโค้ชที่แต่งตั้งมาถูกต้องนะครับตามระบบ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จบ ที่สุดตรงนั้นนะครับ ถ้าอิชิไม่ทำแบบนั้นหรือว่าทางสมาคมไม่เอาแบบนี้เราก็ต้อง เข้าใจนะก็ไว้วางใจกันตรงนั้นต่างหากครับที่สำคัญกว่า ดังนั้นนะครับในระยะนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนการให้นักเตะดาวรุ่งขึ้นมาหรือว่ารูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ย เราก็ดูกันไปครับว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่สำหรับส่วนตัวผมนะตั้งแต่ติดตามอิชิมาครึ่งปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าแนวทางของอิชิเนี่ยผมชื่นชอบ และมันเป็นแนวทาง เพียงไม่กี่แนวทางแล้วครับ มันมีเส้นทางเล็กๆเพียงเส้นทางเดียวที่จะนำพาเราไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ ซึ่งเราเนี่ยวนลูป อยู่กับความล้มเหลวมานับ20ปี สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมานะครับอิชิเองเขามีความมุ่งมั่น คล้ายๆกับโค้ชญี่ปุ่นหลายๆคนหรือคนทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับมีเรื่องเล็กๆอยากเล่าให้ฟัง มีชายคนหนึ่งนะผมพูดย่อๆแล้วกัน มีชายคนหนึ่งอ่ะตั้งแต่เรียนมัธยมเนี่ยเขาขอเงินแม่เนี่ยไปซื้อวิดีโอเทป นะครับไปซื้อเครื่องเล่นวิดีโอแล้วก็ซื้อทีวีมา เขาบอกคุณแม่ว่าขอเงินใช้ด้วยแล้วเขาจะไม่เรียนต่อมหาลัย แล้วเขาทำการนั่งศึกษาฟุตบอลครับ เขาไม่ได้เรียนโค้ชเขาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเขาไม่ใช่นักฟุตบอลด้วยเขานั่งศึกษาฟุตบอลวันละ4คู่ นะครับนั่งดูนั่งดูนั่งดูในขณะที่เพื่อนเล่นกันเขาไม่ไปเล่นครับ นะครับเขาดูฟุตบอลแล้วเขาพยายามดูแง่มุมว่าเขายิงยังไงเขาเล่นยังไง ทำยังไงถึงจะได้ประตูทำไงถึงจะชนะ เขานั่งดูอยู่อย่างนั้นจนเขาอายุ27-28 ปี จนเขาจะอายุ30 ปี คิดดูสิครับ เวลากว่า10 ปีที่เขาศึกษาเรื่องฟุตบอล ศึกษาในห้องเขาศึกษาในวิดีโอเทป ศึกษาในการนั่งดู เขาดูแม้กระทั่งว่าความรู้สึกของนักเตะในสนามเป็นอย่างไร นะครับซึ่งเขาจบเพียงมัธยมปลาย แล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้เนี่ย ทีมใน เจลีก3เจลีก5เนี่ยได้จ้างเขาไปเป็นที่ปรึกษา และทำให้เขาสามารถทำให้ทีมเหล่านั้นชนะทีมในเจลีกวันได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าแฟนบอลนี้ก็สำคัญ คนที่เขาติดตามฟุตบอลมานานๆเนี่ย นะครับเขามีมุมมองต่างๆที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแม้กระทั่งคนที่จบโค้ช มาเนี่ยนะครับก็ต้องฟังบุคคลเหล่านี้ซึ่งเขาศึกษาไม่ได้ศึกษาในตำราครับเขาศึกษาในวิธีคิดคนเป็นอัจฉริยะคนที่มีแนวคิดที่ละเอียดอ่อนมีเยอะครับ ดังนั้นเราต้องฟัง นะครับตัวผมเองก็เคยบริหารเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมีลูกน้องเป็นร้อยคนเหมือนกัน ในเวลาที่เราบริหารในตำแหน่งที่เราเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นมุมมองต่างๆที่มันหลากหลายแล้วเราต้องเอามาประมวลว่ามันจริงหรือไม่ และสิ่งใดหรือที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเราได้ ตรงนี้ต่างหากครับ ส่วนการทำ YouTube ช่องนี้นะ ผมเองนี่บอกตรงนะผมมีทัศนคติที่อยากจะพูด ช่องนี้เป็นช่องทัศนคติไม่ใช่ช่องข่าวครับ และในด้านกราฟิกในด้านอะไรก็ตามแต่ นะครับการแนะนำจาก YouTube ให้ผมไปจอยกับเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือสัมภาษณ์ข้ามช่องหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้ช่องผมโตขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป้าหมายของผมครับ นี่ต้องกราบเรียนตรงๆเลยนะผมไม่เคยขอไลค์ขอแชร์จากท่านเลย นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือสิ่งที่ผมทำจากหัวจิตหัวใจจิตวิญญาณ นะครับที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ดังนั้นนะก็ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆที่เป็นวัยรุ่นก็แล้วแต่นะเชิญชวนนะถึงแม้ว่าคุณน้าคุณอาอย่างผมเนี่ยนะครับจะมีอายุแต่ผมก็ยังใส่รีวายอยู่นะ ผมชอบขี่ chopper นะ บุคลิกผมเป็นแบบนั้น และผมเป็นลักษณะสัจจนิยมนะครับมี เราไม่โน้มเอียงไปฝ่ายใดนะครับแล้วก็ ชีวิตไม่เคยยึดเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นในระบบ นะครับที่มันจะมายึดเกี่ยวทำความรู้สึกเราความคิดเราเนี่ยโอนเอียง ผมจะพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผมรักเพื่อนมนุษย์นะผมรักสังคมแล้วก็ผมอยากให้สิ่งดีๆ นี่เป็นอุดมคติของผมนะไม่ว่าผมจะทำเรื่องกีฬา ทำเรื่องบันเทิงทำเรื่องประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งทำเรื่องวรรณกรรม ผมจะพยายามเอาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้เพื่อนมนุษย์ ไม่มีเขตแดนใดๆทั้งสิ้นในความคิดนะ แต่ผมรักฟุตบอลครับในการทำช่องนี้ก็อยากขอความเข้าใจคลิปนี้ขอพูดนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นวัยรุ่นยุค 90 เนี่ยนะใส่รีวายหน่อยนะครับแต่แน่ๆน้องๆเดี๋ยวสักหน่อยนึงก็แก่ครับ ตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้ว40 50 60เนี่ย เราจะมีอะไรล่ะครับที่เราจะพอจะเชิดหน้าชูตาได้ว่าผมก็มีเส้นทางทางเดินของผมมาอย่างหนักแน่น ตรงนี้ต่างหากครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะสะสม นะครับในวงการฟุตบอลไทยตอนนี้ในระยะนี้นะอิชิกำลังที่จะทำทีมใหม่ ผมพูดไปแล้วนะผมไม่ได้โจมตีใครนะผมไม่ได้พูดอะไรเพื่อจะให้เกิดมุมลบนะ ผมพูดเพื่อจะให้เกิดทัศนคติที่กว้างในมุมมองที่คนอื่นยังไม่พูด อย่างที่ผมพูดเรื่องศูนย์หน้านะที่เราทำประตูไม่ได้กันเนี่ยก็มีเพื่อนขอบพระคุณครับ เพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนหรือน้องๆไม่แน่ใจนะดูสำนวนการพูด บอกว่าทีมชาติไทยของเราโดยเฉพาะศูนย์หน้าเนี่ยมีปัญหาทางด้านทัศนคติและการตัดสินใจ นะครับแล้วก็ทางด้านความรู้สึกในการทำประตูเรื่องนี้จริงครับ ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะเกี่ยวกับทาง เกี่ยวกับเจ้าแบงค์นะครับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดเนี่ย การทำประตูไม่สม่ำเสมอเพราะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างรบกวนจิตใจในเวลาทำประตู ตรงนี้นะถ้าจะพูดให้ลึกนะทางด้านจิตวิทยาเลยเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายนะฝีเท้าของแบงค์กับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยฝีเท้าเขาอยู่ในระดับแนวหน้าครับ เขาอยู่ในระดับซูเปอร์สตาร์ได้เลยแต่อะไรล่ะครับ วาระอะไรต่างๆสังคมรอบข้างนะครับสิ่งที่มันกระตุ้นความคิดเกี่ยวกับเรื่องการค้าแข่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตเกี่ยวกับเรื่องรายได้เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาต่อระบบทีมชาติเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกในช่วงวัย เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะแล้วทำไมซนเฮืองมินเนี่ยเขายังทำประตูได้เหมือนยุคปิยพงษ์ผิวอ่อน เขายังเป็นศูนย์หน้าตัวที่พึ่งที่พิงได้ของทีมชาติ ตรงนี้ต่างหากครับที่เราควรจะโฟกัส และในระหว่างการพัฒนาให้ สุพนัทเหมือนตาแล้วก็ให้สุภชัยใจเด็ดเข้าที่เข้าทางเนี่ย ตอนนี้เรารอไม่ได้ครับเราขึ้นรถไฟ นะครับขบวนที่ต้องแข่งขันแล้ว ตอนนี้เราอยู่อันดับ101ของโลกแล้วในระหว่างที่สุภชัยใจเด็ดแล้วก็สุพนัทเหมือนตายังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเอาผู้ที่เข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยมาขัดตาทัพ นะครับไม่ได้ครับแข่ง FIFA Day เก็บ ranking FIFA อยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะครับเราจะต้องเอาตัวที่เชื่อขนมกินได้ มั่นคงเลยเอาเข้ามายิงประตูก่อน ในระหว่างนั้นความรู้สึกนี้มันอาจจะซึมเข้าไปสู่สุภชัยใจเด็ดซึมเข้าไปสู่สุพนัทเหมือนตาก็ได้ ถ้าเรามีนักเตะมืออาชีพสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติ ว่าจูดเบลหรือว่าสมมุติว่านักเตะนะครับที่มาจากลีกใหญ่เนี่ยเขามีความนิ่งพอเขามี passion บางสิ่งบางอย่างนิโคลัสมิเคลสันนี่เขามี passion ยังไง เขาจะมีความสม่ำเสมอไอ้สิ่งเหล่านี้แหละเราควรจะศึกษาเป็น case study เพื่อจะทำให้ความรู้สึกเหล่านี้มันซึมซาบเข้าไปในจิตใจความนิ่งของนักเตะไทยนักเตะไทยที่ไปค้าแข่งยุโรปอย่างแบงค์นะครับ ให้คนไทยให้โค้ชต่างๆเนี่ยมาบอกเท่าไหร่ก็ แบงค์เขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับ นอกจากว่าเขาจะไปนอนเป็นห้องร่วม buddy ร่วมห้องกันนะ กับนิโคลัสมิเคลสันกินนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันพูดคุยกันทัศนคติด้วยกัน สิ่งเหล่านี้แล้วมันจะซึมเข้าไป ดังนั้นครับการที่จะเอาตัวผู้เล่นที่มีความนิ่ง นะครับความเสถียรแล้วเนี่ยเข้ามาในทีมจึงจะเป็นอย่างมาก นะครับหรืออิชิจะใช้วิธีการช่วงนี้ในการที่จะเอานักเตะดาวรุ่งที่เราไม่เคยได้ยินชื่อ no name เลย ขึ้นมาติดทีมชาติอันนั้นก็ดีในระดับหนึ่งครับ ในการควานหาช้างเผือกจากไทยลีกเรา ไม่ว่าจะเป็นไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับ นะครับ ตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือสิ่งที่เราขาดก็คือนักเตะนะฮะที่มี วุฒิภาวะที่หนักแน่นในระดับสูง ที่จะมาเป็นแกนหลัก การก้าวเดินต่อไปของทีมชาติไทยในอนาคต ตอนนี้เราพูดได้ครับมันอยู่นอกทัวร์นาเมนต์แต่ถ้าในทัวร์นาเมนต์ผมจะไม่พูดเรื่องนี้แบบนี้เด็ดขาด เพราะมันจะเป็นการรบกวนทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ครั้งนี้เราก็มาคุยกันในฐานะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับ ดังนั้นนักเตะอย่างจูดเบลผมจะพูดถึง หลายคนบอกว่าเขามุ่งหมายกับทีมชาติอังกฤษใช่ครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่ติดไงฮะเขาติดเฉพาะทีมเยาวชนอังกฤษ นะครับ ทีมชุดใหญ่เขายังไม่ได้เรียกตัวนะ ในระหว่างนี้เขาอาจจะมาลองฝีเท้ากับทีมชาติไทยก็ได้ และตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดประกายบางสิ่งบางอย่างนะ ถ้าจูดเบลยิงได้สักลูกสองลูกสมมุตินะ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือจูดเบลอาจจะมาแล้วล้มเหลวก็ได้ใครจะรู้นะครับ ถ้าเขายิงได้จริงๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทัศนคติมุมมองของนักเตะทีมชาติไทย และอนาคตถ้าจูดเบลมาติดทีมชาติอังกฤษ ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่เขาจะหวนกลับมาติดทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่า record score เขายังมีอยู่ที่นี่ ความไว้วางใจและความรู้สึกสัมผัสเขาเนี่ย ให้เขารู้จักทีมชาติไทยมากขึ้น และสิ่งต่างๆ ก็แล้วแต่เขาครับ มุมมองเหล่านี้เพราะว่ามันอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เขาด้วย ว่าจะมีมุมมองอย่างไร family ของเขามีความสำคัญมาก อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็มามุมมองอีก way หนึ่งก็คือการปั้นเยาวชนขึ้นมา ในสิ่งนี้มุมมองของอิชิในระดับนโยบายที่ผมพูดในต้นคลิปเนี่ย ก็หมายถึงการดึงนักเตะที่เราไม่ค่อยรู้จัก หรือเป็นนักเตะที่เข้าตาอิชิขึ้นมานะครับ จากระดับ ไทยลีกหรือระดับเยาวชนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ผมอยากให้เกิดขึ้นนะ แต่ในควบคู่กันไปนั้นน่ะการรักษาสถานะทีมชาติไทยเราก็ต้องมีด้วย นะครับ ไม่ใช่การลองทีมอย่างเดียวนะ ถ้าการลองทีมอย่างเดียวเนี่ย ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ร้อยนักเตะจะมีสักคนสองคนแค่นั้นแหละครับ ที่จะมีคุณสมบัติพิเศษ อย่างณัฐกิจหรือปรเมศเนี่ย ใน100คนน่ะใน1,000คนน่ะ มันจะมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับ ที่จะมีนักเตะพิเศษนะครับ เป็นอัจฉริยะขึ้นมาเนี่ย ถ้าอิชิดึงมาถูกคนเนี่ยก็ใช่ แต่ถ้าดึงมาไม่ถูกคนมันก็จะเสียเวลา มันอาจจะเป็นการถ่วงรั้งทีมชาติด้วยซ้ำไป ถ้าฝีเท้าไม่ดีหรือต้องมาขัดเกลากันอีกเนี่ยก็ไม่ควรจะมาติดทีมชาติ หรือถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาแล้วเล่นได้ตามแผนการเล่นของอิชินะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็ถือว่ามาเติมเต็มแผนการเล่นของอิชิ มันมองได้หลายมุมครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะพูดอะไรเราต้องพิจารณาก่อนว่าเฮดโค้ชเราสมาคมเรากำลังทำอะไร แต่สิ่งที่เราพูดคุยกันในรายการเนี่ยก็หมายความว่าเราแสดงความคิดเห็นกันได้ ในฐานะเราเป็นแฟนบอลนะครับเราเป็นครอบครัวฟุตบอลเดียวกัน ก็สามารถพูดคุยกันได้ครับ บางทีนะครับ แนวคิดเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้บันทึกไว้บ้างนะครับ ได้พูดคุยกันบ้าง มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคต เพราะว่าผมเชื่อนะ ผู้คนในแต่ละยุคแต่ละ generation เนี่ยมีความคิดที่ดีๆต่างกัน ผมเชื่อว่าในทุก gen เนี่ยมีของดีเท่านั้นแหละครับ มีเพชรมีพลอยมีทองคำเท่านั้นแหละ บางครั้งน้องๆอายุ 15 ปี อายุ 20 ปี อาจจะมีแนวคิดทองคำก็ได้ นะครับ มีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมาก อันนั้นมีทุกรุ่นครับ ทุกรุ่นเรามาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วสิ่งเหล่านี้ครับ อนาคต เวลาเรามองเกมนะ เรามาพูดคุยกันบ่อยๆ เวลาเรามองเกมต่างๆของทีมชาติเราเนี่ย ที่เราตามเชียร์เนี่ย เราจะได้รู้นะครับว่าผลรวมมันเป็นผลบวกหรือผลลบ นะครับ ถ้ามันเป็นผลลบ ถ้าเรารู้ว่าเราไปต่อว่าหรือไปดราม่าไปบูลลี่เนี่ย มันยิ่งจะลบไปใหญ่เราก็จะเฉยครับ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นผลลบแล้วเนี่ย นะครับถ้ามันเป็นผลบวกเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะได้รู้แนวทางว่าตอนนี้แนวทางของทีมชาติไทยเรามาถูกต้องแล้ว ตรงนี้ต่างหากครับที่เป็นสิ่งสำคัญนะ ที่ผ่านมาเนี่ยยอดเยี่ยมแล้วครับ 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอิชิทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในทีมชาติไทยของเรา อันดับโลกเราขยับขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะ แล้วก็รูปแบบการเล่นของเราดีขึ้นมาก นะครับ ตอนนี้ไทยลีกของเรากำลังพัฒนาอย่างสูง นะครับ เมื่อคืนนี้การดู BG เล่นก็หลายๆคนอาจจะผิดหวัง แต่ว่ามันเป็นแนวทางอันหนักแน่นครับของเทคุระโมริ ในแนวทาง Japan Way ครับ นี่แหละครับคือคนญี่ปุ่น ถ้าเขาทำอะไรถ้าเขามั่นใจเขาจะทำอย่างนั้นแหละครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองอนาคต ขนาดไกลขนาดกลางหรือขนาดใกล้ จะมองอะไร และเราอดทนได้พอหรือไม่ นะครับ บางคนก็ถูกต้องครับ มันไม่ entertain เลย มันดูแล้วมันรู้สึก อึดอัดนิดหน่อย แต่ว่ามันอยู่ที่มุมมองของผู้ทำทีมแล้วครับ ว่าอาจจะมีจุดประสงค์อย่างไรในระยะกลางระยะไกลระยะใกล้อย่างไร เทกุระโมริก็เคยพาทีม U23 ของญี่ปุ่นนะเป็น head coach U23 ญี่ปุ่นเนี่ย ครองแชมป์ ถ้วยเอเชียมาแล้วครับ ก็น่าจะมีประสบการณ์สูงอยู่ แต่เหตุผลบางอย่างนะผมดูนะเอานักเตะชุด 2 พูดตรงๆก็คือชุดสำรองนั่นแหละ ลงเล่นกับสโมสรของอินโดเมื่อคืนเนี่ย ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไม เทกุเขาทำแบบนั้นนะเพราะว่ามันไม่ใช่นัดกระชับมิตรครับ มันต้องการชัยชนะ แต่พอเล่นไปผมก็ว่านึกอีกแบบหนึ่งว่าอ๋อถ้าอินโดเล่นแบบนี้นะการส่งตัวผู้เล่นเกรด A ของทีมลงไปเล่นก็อาจจะเสี่ยงอันตรายต่อการบาดเจ็บนะ กลับมาเล่นไทยลีกอาจจะเป็นผลเสียกับถ้วยใหญ่ก็ได้ ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็มีหลายแนวคิดนะหลายประเด็น แต่สำหรับอินโดเขาไม่สนใจเขาอัดเราเต็มที่เมื่อคืนเขาส่งชุดดีที่สุดเขาเล่นเกินร้อยกับเราอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็ดูกันไปครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ซึ่งผลสกอร์เสมอกัน0-0เนี่ย จะถือว่าเป็นความล้มเหลวก็ไม่เชิง จะว่าเป็นสิ่งที่ BG ทำได้ดีแล้วก็ไม่ใช่ นะครับรอดูต่อไปแล้วกันครับ แต่สำหรับคืนนี้ก็อย่าลืมติดตาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับโคงันฮานอยนะครับในเวลา 19:30 น.ครับ